สายคล้องใจไทยใหญ่ไทยเรา แบบที่2ครับเป็นแบบ advance กว่าแบบแรกนะครับก็คือแบบนี้เราจะใช้ไส้ไก่มากกว่า1เส้นนั่นเองครับก็ให้เด็กนะครับเลือกไส้ไก่ตามสีที่ตัวเองชอบนะครับ โดยไส้ไก่ที่เราจะใช้รอบนี้นะครับจะใช้ทั้งหมดอยู่3เส้นนะครับเส้นแรกนะครับก็คือไส้ไก่ที่ติดกับกระดุมนะครับ1เส้นเด็กๆสามารถเลือกสีที่เราชอบได้ออกมาอีก2เส้นครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการทำก็คือ เราจะนำไส้ไก่ที่ไม่มีตัวกระดุมนะครับมาผูกคอร์ดมัดให้แน่นนะครับเพื่อทำให้ไส้ไก่2เส้นนี้ติดกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับให้เด็กๆนำไส้ไก่ที่มีตัวกระดุมนะครับยึดติดนะครับโดยใช้คลิปหนีบนะครับติดกับแผ่นกระดาษแข็งๆก็ได้นะครับเพื่อที่เวลาเราทำเนี่ยมันจะได้ไม่เคลื่อนนั่นเองครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำไส้ไก่ที่เราเชื่อมยึดติดกัน2เส้นนั้นนะครับมาทำการผูกติดกับเส้นแกนหลักของเราครับ โดยวิธีการนะครับนำไส้ไก่ไปไว้ด้านหลังเส้นหลักของเรานะครับ นำไส้ไก่ด้านขวามือนะครับทำเป็นห่วงนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำเส้นด้านซ้ายมือนะครับพาดทับห่วง อ้อมลงด้านหลังนะครับและก็สอดเข้าไปในห่วงครับ จากนั้นดึงให้แน่นนะครับ นำเส้นด้านขวาทำเป็นห่วง จากนั้นใช้เส้นด้านซ้ายมือพาดทับห่วง อ้อมไปด้านหลัง และสอดเข้าไปในห่วง ดึงให้แน่นแล้วก็จัดรูปครับ ให้เด็กๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนได้ความยาวที่เราต้องการนะครับ พอเราได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะครับเราจะมาเก็บปลายเชือก โดยการสอดย้อนเข้าไปนะครับในเส้นที่เป็นสีเดียวกันนั่นเองครับ จากนั้นดึงให้แน่นๆนะครับและก็ใช้กรรไกรตัดความยาวในส่วนที่เราไม่ใช้ออกครับ และวิธีการเก็บปลายเชือกในเส้นหลักนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นห่วงนะครับ วิธีการง่ายมากครับเด็กๆ ให้ม้วนไส้ไก่แกนหลักเป็นวงกลมนะครับ จากนั้น ผูกรัดให้แน่นครับ ทำให้เป็นห่วงแล้วก็ มัดเก็บเชือกให้แน่นครับ หลังจากนั้นตัดส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออกครับ และนี่ก็คือสายคล้องใจแบบที่2นะครับสำเร็จแล้วนะครับ เด็กๆทุกคนสามารถลองไปทำดูนะครับ ไม่ยากเลยครับ